ธาตุขวยปูคู่บ้าน
พระธาตุพระพิมพ์คู่เมือง
ลือเลื่องถึงส้มเขียวหวาน
อุทยานแห่งชาติเวียงโกศัย
หัตถกรรมเครื่องใช้เถาวัลย์
อัศจรรย์น้ำพุร้อน
อัศจรรย์น้ำพุร้อน
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มส้มเขียวหวาน มาจากโรงเรียนวังชิ้นวิทยา อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา แพร่
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคมสันตาแสงกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทชาแสงปอยกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
ส่วนดิฉันนางสาวพนิดาอุปวงศากำลังศึกษาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
เหตุผลที่ทีมส้มเขียวหวานนะครับอยากเข้าโครงการ D-Voice นะครับเพราะพวกเราอยากพัฒนาศักยภาพทางด้านการสื่อสาร และพวกเรานะครับอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทำและก็มิตรภาพใหม่ๆครับและพวกเรานะครับยังเกิดความสนใจในประเด็นสุขภาวะเป็นอย่างมาก เพราะว่าสุขภาวะครับจะมีเพียงแค่ภาวะร่างกายที่ดีอย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีภาวะทางจิตใจที่ดีด้วยเช่นกันครับ
ภาวะทางจิตใจสามารถเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นความเครียดสะสม โรคเกี่ยวกับจิตใจ ฮอร์โมน ครอบครัว และสิ่งแวดล้อมค่ะ
พวกเราจึงอยากจะเข้าร่วมโครงการดีไว้ในหัวข้อ สุขภาวะ เพื่อนำความรู้จากพี่ๆ ไปเผยแพร่ให้กับบุคคลที่มีสุขภาวะทางจิตใจ ซึ่งมันมีอะไรมากกว่าที่พวกเราคิด พวกเราจึงอยากจะทำความเข้าใจกับบุคคลที่มีสุขภาวะทางจิตใจให้มากขึ้นค่ะ
ต่อไปนะครับมาดูผลงานของพวกเราแต่ละสามคนกันเลยดีกว่าครับก็ผมนะครับเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนวชิรวิทยา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยฝ่ายประชาสัมพันธ์อีกด้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการการแข่งขันกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รายการการแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ม สี่ ถึง ม หก ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สองครับและผมก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาสีการเป็นผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ในการได้เข้าร่วมกิจกรรมวันภาษาไทยต่างๆ และการที่เราได้ทำจิตอาสาทั้งภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียนเองครับ
ผลงานของดิฉันนะคะ โครงการแลกเปลี่ยนความรู้มัธยมแพร่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการภาษาไทย การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ พงศรีสุภาพ ชั้นม สี่ ถึงม หก ได้รับรางวัลเหรียญเงิน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการสังคมศึกษาและวัฒนธรรม การแข่งขันโครงงานคุณธรรม ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ อีกทั้งดิฉันยังได้เป็นพิธีกรวันไหว้ครู และได้เป็นผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ ในกีฬาชาววังเกม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ไม่ว่าจะในโรงเรียนและนอกสถานที่ค่ะ
โครงการแลกเปลี่ยนและความรู้มัธยมศึกษาจังหวัดแพร่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการแข่งขันศิลปะทัศนศิลป์ การแข่งขันวาดภาพสร้างสรรค์ ม สี่ ถึง ม หก เหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการแข่งขันศิลปะทัศนศิลป์ การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ม สี่ ถึง ม หก เหรียญเงินค่ะ และได้เป็นตัวแทนทำคัตเอาท์คณะสีชมพูของกรีฑาชาววังเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังได้เข้าร่วมจิตอาสา เช่น ปั่นจักรยาน สถานที่ต่างๆ รวมไปถึงวัดอีกด้วยค่ะ
พวกเรากลุ่มส้มเขียวหวานขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากทุกท่านเก็บพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ